สบายดีตอนนี้เขากำลังสิเดินทางไปเนาะ ข่วงเหอยู่นาหมู่เนาะ <laughs> หนองหมู่เนาะ ประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละ ไปไปเลย มันจะมีป่าเลยบ่เนาะว่าจะกินปลา จะเลี้ยงปลาหมอไว้เนาะ <laughs> ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง เดินทางไว้รถคู่ใจนะฮะ มาแป๊บนึง แป๊บนึงเนาะ นาวัดวัดมา ใกล้ฮอดแล้วเนาะ เดินทางมาแค่สองนาทีเนาะฮอดแล้ว ทางก็จะมีขี้ตมหน่อยหนึ่งเนาะโอ้ นี่เนาะ ลงไปหนองเนาะ ตอนนี้ฝนตกมาหนึ่งโอ้ ใครจะเอา ทางโทรศัพท์เลยเนาะ ตอนไปหนองฟ้าเลย พวกเรา คนบอกปลาเข่งหลายเนาะ น้ำหนองซาล้นจะสีเหลือปลาหรือเปล่าขึ้นมาเบิด ดูเบิ่งมีรุ่นอยู่ว่าเนาะ โอ้ตะกร้าเละ ตะกร้าเลยเข้าหน้าว่านวะบ่ได้กูว่าตะกร้าดิ งัวได้ตะกร้าได้บ่ ตะกร้านี่คือว่าห่างแท้
บ่ได้บ่ได้เงาตายแล้ว
โอ้เด็ดปะเลยได้ดิ
แล้วล่ะ
อ๋อผู้มือสำนาน คู่ยัง หัวหารวะดิไม่ยัง อ๋อหัวหารผสมขี้ขี้ควายได้
ฮะ
เข่าผสมขี้ควายมันได้อยู่บ่เนี่ย
ใส่ โอ้นี่แหละมันได้นะ
เอามา
อาจารย์ให้กินบ่
อาจารย์น่ะ
อาจารย์มั้ง
นี่มีว่าอาจารย์นะ
อ๋อหนองสะใหญ่แต่ว่าเลิกจะเม็ดเละ
ฮะ
เลิกจะเม็ดนี่ จากเม็ดความเลิกนี่
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าหาไม่ซื้อยามาให้เนี่ยนะนาย
จักเม็ดไวนะ
เละ
เออได้ได้ได้ เอาเอาเอาทางทางซีหนึ่งก็พอเนาะ
เพิ่นสิเพิ่นสิ อ๋อบ่ไปขี้ได้
โอ้โห ปลาเนี่ยนะ
ไปบอย ให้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 ทำคนเฮาเฮาหุ้นส่วนนั่นแหละอยู่ยูทูบเนาะ
เอิ้นมามากินก้างแล้ว เอาไปได้ลงน้ำ
จับแหไหมเละจับแหไหมโค้งไหม ลองนะมึงนะโค้งครึ่งๆอยู่บ่
บอผมจะมาลองเลยนะเป็นลองมาใหม่
คุณตัดต่อให้
บ่เอา
ลองน้องผม ไม่ต้องลองใกล้พื้นที่ก่อน
ลงยัง
เออเออเออโอ้ โอ้
เอาไปไป
ตาย ตายตายตาย
อยากลื่นนะนี่เนาะ
เด้น้องน้องน้องข่อยมีเก๋เลยเห็นบ่ ไม่ได้งัวมันอ่ะ
ไอ้เขาอีโคแก่ผมมาในสมองเลย
วิธีการหาปลาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอะไรเนาะนี่ สิวางได้อะไรเนาะ
ตัดต่อให้
โอ้ตะกร้ากูว่าอายุคักเนาะ
เออตัวนั้นตัวนั้น
ตัวนั้น ให้ละคักอีหลี อันนั้นเหยื่อเพิ่นก็ขี้ควายเนาะขี้ควายปนเข้าอันเข้าอย่างละ เข้าเข้าไป <laughs> คืออยู่ว่าวะ
สูตรสูตรเนาะสูตร
ขี้ควายปนกับขี้แกบเหลือง
ป่ามันจะลงไปนี่ป่ามันจะบ่ไปเบิดวะนี่
ไป เอิ้นมามากินก้างแล้วค่อยได้ลงน้ำ
เอาเลยรอถ้าเบิ่งเพิ่นเพิ่นวางกับดักแล้วเนาะของสิถืออยู่บ่ อ๋อตอนนี้ก็เริ่มวางกับดักเนาะ ขี้งัวเนาะ
งัวกับผสมกับขี้ควายใช่ไหมครับ มีทั้งงัวมีทั้งควาย
<laughs> สูตรนี้มีลุ้นอยู่บ่วะ ปลาสิเข้าอยู่ว่าปลานี้ ปลาเค็งออกเบิดแล้วเพิ่นวะ ตอนฝนตกแห้งมันออกไปให้นาเบิด
เร็ว
เอาแล้วขึ้นมาได้อย่ามุดเลยได้
<laughs>
<laughs>
มุดแล้วบ่ขึ้นเลยวะ
มุดลืมขึ้นเลย โอ้ยน้ำมันขึ้นลึกแท้นี่
แต่พักหนึ่งเส้นลูกกลางๆเลือกแห้งเนาะ
เอามาใครมันยังไงมันคักแท้ ขี้งัวนี่เขาต้องไปรอเอาตอนมันขี่ใหม่ๆ
โอ้แม่นบ่มันหอมเนาะ แม่นบ่
แมน
โอ้เราเปลี่ยนมวยเลย
อย่างเหนียวมันขี่ออกใหม่ๆ
อ๋ออันนี้มันดนแล้วเนาะ
จ่ายค่าโตกูเด้อ
เออเดี๋ยวจะให้น้ำใหญ่ดอก บ่าวโสดได้ยังไงเนี่ย
กูโสดกูเจ
<laughs> รีวิวให้รีวิวให้เพื่อมีผู้สาว สาวเนาะสาวสนใจก็ ว่าได้เด้อบ่าวโสดหมู่คนนี้
ไปตัดออกเลยตัวนี้นะ
<laughs>
ไปตัดออกรถขนาดขนาดกูตัดกูจะตัดออก
รีวิวได้รีวิวให้ได้
เอาต้องรออีกประมาณ
ใจโสดอยู่คนเดียว
จากรอประมาณเท่าไหร่เจ้าหน้าที่
รออีกประมาณในห้านาที
เออลองลอง
ห้านาทีเห็นผล
ลองลองสายสูตรดีเด้อ
แมน
ลองใส่สูตรนี้มึงไปนะ
เออไอ้มันแบบเป็นแบบอะไรเลยเป็นแบบคอนเทนต์เลยนะครับแบบนี้
หยุดไหมใส่ชุดวันเกิดเลยนี่
ดีเลย ดีเลยคันแบบคันที่เห็ดเดียวมันแบบมี
เอาเดี๋ยวรอติดตามเนาะจะหน่อยห้านาทีนะเพิ่นว่า
เนาะ
อ่านี่เพิ่นลงไปบ่ฮอดอ่า บ่ฮอดนาทีซ้ำนี่ปลาลั่งมาเลย
น้องธรรมชาติเลย
อ๋อขากอีหลีนี่ มีปลาอย่างน้อยนี่รอลุ้นเด้อ
มีไอ้เข้เด้หัวไอ้เข้ละเออ
ใส่มีแค่นะบ่
เออมีแข
ปลาเฮาก็มีหลายหลากหลายสายพันธุ์
ตัวเลี้ยง
อ๋อมีหลายสายพันธุ์เนาะ
เลี้ยงเขเนาะดีละ
โอ้กับดักขี้งัวนี่ถือว่าโอเคได้จังเพราะว่า เอารอลุ้นอีกห้านาทีเพิ่นว่า บ่ฮอดห้านาทีปลาก็มาแล้ว
ไปวะ ไปวะ เมื่อฉันไม่กรีดกลางแหละไปวะ รู้ว่า
ไอตี้บ่
ไอ้ตี้ครับ
ไอตี้แหละเครื่องเสียง
มาดูคุยหาเราอีก
บอกแล้วว่าขาดจบแล้ว
อายุเลยเบ็ดนักอายุรุ่นอายุเลย ทีมงานกำลังมาเนาะ หนึ่งสองสามตอนนี้เพื่อนบอกว่าเตรียมตัวเนาะวะ บอสหานาทีซ้ำ จัดไป โอ้โห
ไอ้พึ่งไอ้พึ่งพึ่งไอ้ตี้กำลังมาเอาไปแล้วเบิ่งก่อน
เอาเขาวาดว่าท่านเอาขึ้น
มึงป่าเขาจะบ่มีเนาะป่าเขาจะเข้าอยู่ว่าวะ <laughs> บอสหานาทีครับเออ
สี่ไม่ขาย ในน้ำ สูตรตัวนี้ไว้เกิน ขันสูตรไอ้ขี้งัวออกมาใหม่ๆแห้งหัวฮอด ประมาณสองสองนาที
โอ้นี่แม่นแล้วเนาะมันมันมีกลิ่นกลิ่นของหญ้าของอย่างเนาะ
แม่น
กลิ่นของหญ้าของอย่างหอมๆ
โอ้ยโอ้ใหญ่เลยเนาะ
โอ้ทีมงานก็มาอีกเพิ่มอีกเนาะ <laughs> เครื่องเสียงเต็มเลย
ข้าวเลยบ่
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาก่อน
เอาจะพอใจฮ้อนนะดอกเออ
โอ้ลุยเลยเดี๋ยวลดค่ากับผมให้ มีรุ่นจะไปซัก
อุ้ย
ว่าตอนที่ห้าวตอนที่ห้าวกันใจกันเลย ไม่ใช่โดน
รอลุ้นเนาะ
ว่าฉันคอย
เพื่อกำลังสีห้าวบอลเลยว่าไหนห้าวบอ
คอยเธอคอย
ห้าวบอลเลยว่าไหน
เดี๋ยวเอาเอาเอามันออก
ลุงลุง หาหัวหน้ามาก่อน
ตอนนี้มันเข่าอยู่ในแฮนี่มีอยู่ประมาณประมาณบางสี่ห้าโลเลย
อ๋อสี่ห้าโลกันวะ
แต่เขาแต่เขาหมุดปล่อยหมุดปล่อยออกก่อนมันลายเกินหมุดปล่อยออกก่อน
<laughs>
เอาครึ่งโลพอ
เป็นไงมีรุ่นบ่ ปลาคอมีบ่ปลาคอ
น้ำบนนี้ยังวะนี่
เงียบกิ๊บ
โอ้เงียบกริบสูตรนี่ น้ำลายเนาะ ช่วงนี้
โอ้ยเอา
เอ้า
เอาลงก่อนลงก่อน
โอ้ยคงบ้านใหม่ก็ได้เลย
โอ้เอาตอนนี้แล้ว เละเทะนี่วะสามสิบเลยเละวะ
โอ้โห สูตรเพิ่นนี่ได้การเนาะโอ้ไปวะ
อันนี้ยังหน่อยนะปล่อยออกน้ำ
สูตรเพิ่นนี่โอ้ได้ผลเลยนี่
ปล่อยตัวใดที่มันถึกแฮแล้วมันสิบุอยากกิน เหยื่อ
โอ้โห ปลายังวะมีลุ้นปลายังนี่
ปลาตะเพียน
อ๋อตัว ปลาในปลาในเนาะ บาทเดียวเดี๋ยวเกือบพอเลยเนาะ โอ้โห
สูตรนี้ได้ผล มีข้ามโดนตกให้หน้าดิ ปอ เอาหมดเลยเหรอวะ
<laughs> ถึงว่าให้จอบบอลวะ จัดไป ฮ่าฮ่าคืออยู่วะ
มันเลิก
ว่าลงกลางแล้วเป็นยังไงซักกลางๆนะ
เอาเอาแหบ่ได้เลย
โอ้เนาะมันเลือกแห้งเนาะ
ตาย แหบ่ได้
น้ำมันห้าเมตรพอ ห้าหกเมตรเนาะความลึก
โคลงไปจกที่หลุมเท่าคือเอาแล้ว
โอ้ไมโครลงหลุมเลย
แม่นแล้ววะ
แมน โอ้ฝนกำลังจะตก มีรุ่นบ่มีรุ่นบ่ บ่มีอย่างเลยเพราะว่าโอ้มีอยู่มีอยู่
สุรามันออก
โอ้
โอ้ยมันออก
ได้สามบ่หลายเนาะรอบนี้
เอาเกิดมาคนแดงพัน
อ่า ฝนกำลังจะตก
ออกน้ำผักนะนะ
มืดครึม หลายเนาะ บาทบาทนี่บ่ได้หลายเนาะบาทนี้อ่ะได้สำนี้เนาะ ไปเดี๋ยวจะมาวาดนี่เขาวางกับดักไว้แล้ว
บาทแรก
ไปไปขึ้นก่อน โอเคธรรมศาสตร์เนาะ
ทำมา